สวัสดีครับ แนวทางหวยหุ้นรอบโลกประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ เป็นสูตรรูดวิ่งนะฮะ ผมไม่ได้ลงตัวเจาะตลาดหุ้นไหนปิดข้ามไปได้เลยนะครับ ผมไม่ได้เช็ค มาเริ่มกันที่ นิเคอิเช้า วันนี้ให้ ศูนย์ เก้า จีนเช้า สี่ สาม ห้างเส็งเช้า แปด เจ็ด ไต้หวัน สอง หนึ่ง เกาหลี แปด เจ็ด นิเคอิบ่าย เก้า แปด จีนบ่าย แปด เจ็ด ห้างเส็งบ่าย ศูนย์ เก้า แล้วก็สิงคโปร์ สี่ สาม ก็เดี๋ยวมาสรุปผลหลังผลสิงคโปร์ออก แล้วก็ต่อด้วยแนวทางดาวโจนส์สามรัฐกันเลยนะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ